พระองค์นี้นะครับมีชื่อเรียกว่านะครับพระพุทธชินราชน้อยนะฮะ กรุบางระกำนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนะครับสาเหตุที่เรียก พระพุทธชินราชน้อยเนี่ยผมสันนิษฐานว่านะครับคือ องค์พระท่านเนี่ยครับจะต้อๆนะครับเห็นไหมฮะลักษณะท่านเนี่ยจะต้อๆและนะฮะเล็กกว่าพระพุทธชินราชใบเสมาจังหวัดพิษณุโลกเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ส่วนตัวแล้วผม เป็นพระที่น่ารักนะดูลักษณะของพิมพ์หัวโตๆนะฮะองค์ต้อๆเตี้ยๆ อ่าเหมือนนะฮะพระพิมพ์ยอดขุนพลเหมือนกันนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูธรรมชาตินะฮะของพระเนื้อชินกันนะครับ วิธีการสร้างนะพระองค์นี้ก็คือการกดนะครับด้วยผ้าห่อสายนะเราสังเกตว่าเห็นว่าหลังของท่านเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ ลายผ้านะเกิดจากการกดนะครับ พอกดปุ๊บนะครับ พระเนี่ยนะฮะก็มีเนื้อเกินด้านข้างเนาะจากแรงการกดเนี่ยทำให้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องตัดสิวอย่างเงี้ยนะฮะตัดสิวเนี่ยคือรอยสิวตัดนะครับ นี่คือรอยสิวตัดเนี่ยธรรมชาติแบบนี้คือแท้นะรอยสิวตัดแบบนี้ดีๆนะครับเทคนิคการดูรอยสิวตัดที่ผมอยากจะแนะนำคือเวลาเราตัดเนี่ยพระกุโบราณเนี่ยรอยสิวตัดนะฮะ ผิวที่เกิดจากรอยสิวตัดผิวด้านหน้าผิวด้านหลังเนี่ยลักษณะของ ผิวเนี่ยต้องมีธรรมชาติที่เหมือนกันแค่สีผิวเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้คือธรรมชาติของพระกุโบราณนะที่อยากจะแนะนำอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะการดูพระกุเนื้อชินนะครับ นี่ เห็นไหมสีผิวเหมือนกันเห็นไหมครับ สีผิวด้านหน้าเหมือนกันอันนี้ ไขอย่างเงี้ยนะธรรมชาติพระสวยๆนะวันนี้ก็นะครับแนะนำให้รู้จักนะครับพระพุทธชินราชนะครับน้อยกรุบางระกำก็เป็นพระขนาดไม่ใหญ่นะครับก็ต้อๆหน่อยน่ารักเตี้ยๆนะฮะสูงประมาณสามเซนกว่าเกือบสี่เซนนะฮะกว้าง กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรเองนะครับ